ของดีต้องบอกต่อ
พญาบึ้งมนต์ ในสมัยอดีต วิชาแดนทักษิณโบราณ หรือวิชายาวีโบราณ จะมีวิชาพญาบึ้งมนต์ เป็นวิชาที่สืบทอดตั้งแต่ปู่ย่าตายายมา มีคาถาเรียกจิตวิญญาณของพญาบึ้ง ขอให้บึ้งจับลอตเตอรี่ จับโชคลาภ เพราะบึ้งนั้นเป็นสัตว์ที่ชักใยไว้ดักเหยื่อที่รูรังของมัน เปรียบเสมือนกับเสือนอนกิน และดักทรัพย์สินเงินทอง ดักคู่ครอง ดักทุกอย่างที่เราอยากได้ ชนวนมวลสารเป็นเนื้อสำริด ที่ก้นอุดด้วยผงดินรังบึ้ง ผงพลอยกินบ่เสี่ยง ที่สำคัญคือผลพญาบึ้งมนต์ และได้ทำมาจากฮู 1,111 แผ่น ถือว่าเป็นเครื่องรางที่รวมทั้งวิชายาวีโบราณแดนใต้ กับวิชาสายจีน พญาบึ้งมนต์นี้ถือว่าเป็นที่สุดของสัตว์นำโชค ไม่ว่าจะเป็นโชคลาภ เงินทอง เสี่ยงดวง เสี่ยงโชค หรือแม้กระทั่งพนักงานเซลล์ขายของ และเล่นหุ้น แนะนำให้พกติดตัว สามารถพกสูงต่ำได้
ท่านที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เพจเป่ามีตัง หรือที่เบอร์ 0639565656 เป่ามีตังยินดีให้บริการค่ะ